สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ของคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ในเดือนมีนาคม 2564 เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าคนเกิดราศีพฤษภ ในเดือนมีนาคม 2564จะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มเมื่อกี้ลืมบอกคนเกิดราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเดือนมีนาคมว่าพระเจ้าสิเป็นยังไงเด้อ การงานนี่ขอให้บอกตรงๆเลยก็คือว่า อยากให้ ระวังไว้แน่เพราะว่ามันจะมีอุปสรรค มีความเดือดร้อนในการทำงานมีคนคิดร้าย เนาะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ ก็ให้ระวังไว้แน่ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสได้ย้ายงานเด้ออาจจะเป็นย้ายแผนก ย้ายตำแหน่งหน้าที่ หรืออาจจะย้ายสาขา ถ้าเป็นบางอย่างก็คืออาจจะเป็น สุดๆไปเลยก็คือได้ย้ายบริษัท ประมาณนี้เด้อ อาจจะมีความ เครียดๆในเรื่องการงานในเดือนมีนาคมของคนเกิดราศีพฤษภด้วยครับ จังใดก็ เป็นกำลังใจให้เด้อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการเงินว่าเป็นจังได การเงินน่ะ สวนทางกับหน้าที่การงานเพราะว่าหยังเพราะว่า ในการที่เราย้ายตำแหน่ง ย้ายสาขาหรือย้ายบริษัทน่ะ มันอาจจะมีการ ได้หยังติดปลายนวมมาแหน่จักหน่อยนะ อาจจะ ได้เงินค่าเดินทางได้เงินค่าที่พัก หรือได้เงินเบี้ยกันดารอิหยังไปประมาณนี้ก็คือบอกง่ายๆคือ เฮา เรื่องการงานเฮาประสบปัญหาคือเฮาได้ย้ายจาก กรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดมันเบิ่งคือยาก มันเบิ่งคือยากมันเบิ่งคือเดือดร้อนนี่ประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่านั้นที่ว่าเฮาย้ายไป ต่างจังหวัดที่เป็น จังหวัดภูมิลำเนาเฮาถ้าว่าเป็นภูมิลำเนาอีหลีก็คืออยู่ใกล้ๆกันกับภูมิลำเนาเฮาย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ขอนแก่นนี่ประมาณนี้แต่ว่าบ้านเฮา อยู่อุดรอ่ะ มันก็บ่ไกลกันปานใด แต่ว่าขอนแก่นนี่มันก็มีญาติพี่น้องอยู่นั่นเนาะ คือเฮาย้ายไปแล้วบริษัทเขาก็ให้ค่าเดินทางค่าที่พักค่าเบี้ยกันดารเพราะว่าเขามองว่าขอนแก่นนี่ กันดารก็กรุงเทพอันนี้คือในมุมมอง สำนักงานใหญ่มุมมองบริษัท แต่ว่าหารู้ไหมว่าอยู่ขอนแก่นนั่นเขามีบ้านอยู่หั่น เขามีไทยพี่น้องอยู่หั่น บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อการเดินทางก็ย่างเอาก็ได้อีหยังประมาณนี้นะ มันเลยเป็นสวนทางกับไปหน้าที่การงานที่มองว่าอาจจะมีปัญหาในจังหน่อย แต่ว่าการเงินนี่ประสบความสำเร็จ และอีกอย่างหนึ่งคือประสบความสำเร็จในการลงทุนนำเด้อคนเกิดราศี พฤษภเด้อ ความรักสิเป็นใดในเดือนมีนาคมนะ เฮามาเบิ่งความรัก อาจจะมีงองๆแงงๆกันแน่อาจจะมี ทะเลาะเบาะแว้งกันแน่เพราะว่าหยังเพราะว่า ทั้งสองคนซีเรียส เรื่องงานเรื่องที่อยู่อาศัย ที่มันอาจจะได้โยกย้าย หรือได้เปลี่ยนแปลงอันนี้คือในมุมมองที่ว่าเฮายังบ่ได้เป็นเจอไคลแม็กซ์ที่ว่าไปอยู่ในต่างจังหวัดที่มันดีสำหรับเรื่องการเงินเด้ออันนี้คือ บอกถึงว่า มันก่อนหน้านี้อาจจะมีคิดยาก ทั้งแฟนทั้งผัวทั้งเมียคิดยากว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งซี้นะ พอคิดยากต่างฝ่ายต่างคิดยากต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อน ก็เลยอาศัยอารมณ์ใส่กันแหน่จักหน่อย จั่งใดก็ให้ค่อยๆเว้าค่อยจากันเด้ออยู่นำกันเนี่ยฮักกันไว้เด้อ เรื่องสุขภาพเป็นจั่งใดในเดือนมีนาคม โอ้บ่มีปัญหาแข็งแรงหลายนะแข็งแรงหลาย แต่ว่าไอ้มันก็มีเรื่อง ปวดกระดูกกระเดี่ยวแหน่จักหน่อยล่ะ เดี๋ยวนี้ร้านนวด แผนโบราณเขาเปิดแล้วก็ไปใช้บริการกันได้โควิดมาตรอย่างต่างๆเขาก็ผ่อนปรนมีมาตรการควบคุมอย่างดี ร้านนวดแผนโบราณหรือร้านนวดเอ็น เส้นนวดหยังก็ว่ากันไปชั่วโมงละ150 200นี่ก็ไปอุดหนุนกันเด้อ ก็บ่มีหยังดอกเรื่องสุขภาพใหญ่ๆบ่มีหยังดอกก็แค่มีปวดกระดูกกระเดี่ยวแค่นั้นเอง เรื่องไอ้ แก้เคล็ดแก้ดวงเสริมดวงชะตาเสริมดวงชะตาแก้กรรมนี่เขาเสียจั่งใดของคนเกิดราศีพฤษภในเดือนมีนาคม เดี๋ยวมาเบิ่งว่า เฮาสิแก้เคล็ดจั่งใด คือเจ้าน่ะในเดือนมีนาคมน่ะเจ้ามีปัญหาเรื่องหน้าที่การงาน มีอุปสรรค มีคนคอยคิดร้ายมีคนคอยกลั่นแกล้ง ให้ได้ย้ายตำแหน่ง ย้ายแผนกย้ายสาขาหรือได้ย้ายบริษัทอิหยังประมาณนี้นะ เราให้มองจั่งซี้เรามองคนที่เขาโดน อุปสรรคหรือมีอุปสรรคคือคนที่เขาด้อยโอกาส คือคนที่เขาบ่มีโอกาส จั่งซั้นเราก็ไปแก้เคล็ดโดยการ เอาของไปบริจาคให้คนที่เขายากไร้ด้อยโอกาสกว่าเรา เป็นการแก้เคล็ดทางหนึ่งบ่ว่าสิเป็นหนังสือเรียนสมุดปากกา เสื้อผ้าอิหยังก็ว่ากันไป เป็นการแก้เคล็ดอีก รูปแบบหนึ่งให้เฮาผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เดี๋ยวเพราะว่า ราศีพฤษภามันผ่านไคลแม็กซ์ไปแล้ว เรื่องเงินเรื่องทองมันก็บ่มีปัญหาความรักก็บ่มีปัญหาในเดือนมีนาคมแต่ว่าช่วง ต้นๆนี่อาจสิ ปวดหัวแหน่จักหน่อยเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิไปทิศทางใด จั่งใดก็ให้ฮู้ไว้ว่าพื้นดวงมันเป็นจั่งซี้ เนาะครับในเดือนมีนาคม จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้คนเกิดราศีพฤษภเด้อครับสู้ๆเด้อสวัสดีครับ